ใจเย็น ใจเย็น
นี่เป็นหลายคนแล้วมันยากเพราะว่า
บ่ได้ใจเย็นปล่อยให้เราเฮ็ดในห้องไปเลยอะไรเราเฮ็ดของเรา
ปลั๊กไฟอยู่
เอาทางไฟมาสิกรีดใส่ทาง
กับผนังนี่ มี
อันนี้มองได้คือปูแล้ว
ปลั๊กไฟมีอยู่นี่อยู่นี่มีอยู่นี่มีอยู่หัน
คือบ่เข้ามาใส่เพิ่น
แล้วก็มีอยู่ข้างในกำลังเข้ามาอยู่
บอกว่ากรีดเรียบร้อยแล้วเขาสิ
มันหนึ่งสองสามสี่มีอยู่ห้าจุดนึง
คนเฮาก็พูดอีกแล้วก็สิเอานำกัน แต่ว่าหลวมบอกว่ายังก่อเสียนใน เขาบอกว่าคนละว่างนะ เสียนวะ คนละว่างวะบอก บ่แม่นอันเด้ บ่แม่นยังของพี่เตยเหรอเสียน
โอ้มันสิบ่อยากได้ล่ะ
เราค่อยมาดูกัน
มีแท่นตัดบ่ละโช
นี่ไง
เสียเพื่อน
ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดไปด้วยโซ กระเบื้องอ่ะ จะได้สวยงาม